บัดนี้วันที่ สาม มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นวันที่หนึ่งที่ข้าพเจ้านายนพรุจ จันทร์คล้อย ขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริตรและมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่น มีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะ ในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอญ บทที่หนึ่ง บทสวดชุมนุมเทวดา สมันตาจักรวาเลสุ อันตราคัจฉันตุ เทวตา สัทธัมมังมุนิราชัสสะสุ นัตตุ สัคคะ โม คะทัง สักเคกาเมจรูเปคิริสิขระตเตจันนลิเควิมาเนทีเประเตจะคาเมตลุวนาคาหาเนเคหาวตุมิเกเตภุมมาจายันตุเทวาชาทาลวิสเมยขคณปนาคาติตันตาสันเดกิยังมุนีวรวจานังสาทโวมิสุนันตุธัมมสวนกาโลอยัมมทันตาธัมมสวนกาโลอยัมมทันตาธัมมสวนกาโลอยัมมทันตาบทที่สองบทบูชาพระรัตนตรัยอิมินาสกาเลนะพุทธังอภิปูชยามิ อิมินาสกาเลนะธัมมังอภิปูชยา มิ อิมินาสกาเลนะสังฆังอภิปูชยามิ บทที่สามบทกราบพระรัตนตรัย อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตัง อภิวาเทมิสวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิ บทที่สี่บทสวด นมัสการสิทธิคาถานะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ บทที่ห้าบทสวดไตรสรณคม นาปะทะ พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ บทที่หกบทสวดสัจจะกิริยาคาถานัตถิเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรังเอเตนะสัจจวเชนะโสติเมโหนตุสัพพทานัตถิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรังเอเตนะสัจจวเชนะโสติเมโหนตุสัพพทานัตถิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรังเอเตนะสัจจวเชนะโสติเมโหนตุสัพพทา บทที่เจ็ด พุทธานุสติ อิติปิโส ภะคะวา อะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชชาจะระณะสัมปันโน สุคะโต โลกะวิทู อนุตตะโร ปุริสะทัมมะสารถิ สัตถา เทวะมะนุสสานัง พุทโธ ภะคะวาติ บทที่แปด ธัมมานุสติ สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม สันทิฏฐิโก อกาลิโก เอหิปัสสิโก โอปะนะยิโก ปัจจัตตัง เวทิตัพโพ วิญญูหีติ บทที่เก้า สังฆานุสติ สุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ ญายะปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ ยะทิทังจัตตาริปุริสยุคานิ อัตถปุริสปุคคะลา เอสะภะคะวะโต สาวกสังโฆ อาหุเนยโย ปาหุเนยโย ทักขิเณยโย อัญชลีกรณีโย อนุตตรังปุญญเขตตังโลกัสสาติ บทที่สิบ รัตนสูตร ยานีทะภูตานิ สมาคะตานิ ภุมมานิวา ยานิวะอันตะลิกเข สัพเพวะภูตาสุมะนา ภะวันตุ อะโถปิ สักกัจจะสุนัตตุ ภาสิตัง ตัสมาหิภูตา นิสาเมถะสัพเพ เมตตังกะโรถะมานุสิ ยาปะชายะ ทิวาจะรัตโต จะ หะรันติเย ภะ ลิง ตัสมาหิเนรักขะถะอัปปะมัตตา ยังกิญจิวิตตัง อิ ธะวาหุตังวา สัคเคสุวายัง รัตนังปะณีตัง นะโตสมังอิต ถิ ตถาคะ เตนะ อิทัมปิพุทเท รัตนัง ปะณีตัง เอเตนะสัจจวัต เอเตนะสัจเจนะสุวัตถิ โหตุ ขยังวิราคัง อะมะตังปะณีตัง ยะ ทัชชะคา สกะ ยะมุนีสะ มาหิโต นะเตนะ ธัมมะธัมเมนะ สะมันติกิญจิ อิทัมปิธัมเม รัตนังปะณีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัตถิ โหตุ ยัมปิพุทธเสฏโฐปริวัณณ เยสุจิง สมาธิ มานัตตริกัญ ญา มา หู สมาธินาเตนะสโมนะ วิชชติ อิทัมปิธัม เม รัตนัง ปะณีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัตถิ โหตุ เยปุคคะลาอัฏฐะ สะตัง ปะ สัทธา จัตตาริเอตานิ ยุ คานิ โหนติ เต ทักขิเณยยะสุคะตัสสะ สาวกา เอเตสุทินนานิ มะหัปผะลานิ อิทัมปิสังเฆ รัตนัง ปะ ณีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุ เยสุปปะยุตตา มะนะสา ทัพเหนะ นิกามิโต โคตะมะ สาระนัมหิ เต ปัตติปัตตา อะมะตัง วิไคหะ สัทธามุทธานิพ พุงติ ภุญชะมานา อิทัมปิสังเฆ รัตนัง ปะณีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุ ยะถิน ทะคีโล ปัฏฐะ วิง สิโต สิยา จะตุป ภิวาเต ภิ อะสัม ปะ กัมปิโย ตะทูปะมัง สัป ปุริโต ริสัง วะทา มิ โย อริยสัจจานิ อะเวจะ ปัสสะติ อิทัมปิสังเฆ รัตนัง ปะณีตัง เอเตนะสัจ เจนะสุ สุวัตถิโหตุ เย อริยสัจจานิ วิภาวะยิยันติ คัมภีรปัญเญนะสุเท สิตานิ กิญจาปิเตโหนติ ปุมปัป ปะมัตตา นะเต ภวัง อัตถมะมาทิยันติ อิทัมปิ สังเฆ รัตนัง ปะณีตัง เอเตนะสัจเจนะ สุวัตถิโหนตุ สหวัสสะ ทัสสะนาสัม ปทายะ ตยัสสุธัมมา ชะหิตา ภะวันติ สักกายะทิฏฐิ วิ จิ กิจฉิตันตัญจะ สีลัพพตัง วาปิ ยัตถัสสิ กิญจิ จะตูหะปา เย หิจะวิปปะมุตโต ชะ ชา หิทานานิ อะ ภัพโพกาตุง อิทัมปิ สังเฆ รัตนัง ปะณีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหนตุ กิญ จาปิ โสกัมมัง กะโรติ ปาปะกัง กาเยนะวาจายุทะ เจตะสาวา อะภัพ โพโสตัสสะ ปะฏิ ชะทายะ อะภัพ พะตา ทิฏฐปะทัสสะวุตตา อิทัมปิ สังเฆ รัตนัง ปะณีตัง เอเตนะสัจจะสัจเจนะ สุวัตถิโหนตุ วะนะปะคุมเพ ยะถา พุสสิตัคเค กิมหานะมา เสปะทะมัส สมิง คิมเห ตะทูปะปัง ธัมมะวะรัง อะเตสะยิ นิพพานาคา มิง ปะระมังหิตายะ อิทัมปิ พุทเท รัตนัง ปะณีตัง เอเตนะสัจ เจนะสุวัตถิโหนตุ วโรวะรัญญู วะระโท วะราหะโร อนุตตะโร ธัมมะ วะรัง อะเทสะยิ อิทัมปิ พุทเธ รัตนัง ปะณีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุ ขีณังปุราณัง นะวังนัตถิสัมภะวัง วิรัตตะจินตายาติเก ภะวัสมิง เต ขีณาปีชาวะ วิรุฬหิชันทา นิพพันติธีรายะถายัมปะทีโป อิทัมปิ สังเฆ รัตนัง ปะณีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัตถิ โหตุ ยานิ ทา ภูตะภูตานิ สมาคะ ตานิ ภุมมานิวายานิวา อันตะลิกเข ตถาคะตังเทวมนุสสะสะปูชิตัง พุทธังสมัสสามะ สุวัตถิ โหตุ ยานิทะภูตานิสมาคะตานิ ภุมมานิวายานิวะ อันตะลิกเข ตถาคะตัง เทวะมนุสสะปูชิตังธัมมัง นะมัสสะสามะ สุวัตถิ โหตุ ยานิทะภูตานิสมาคะตานิ ภุมมานิวายานิวาอันตะ ลิกเข ตถาคตัง เทวมนุสสะปูชิตัง สังฆังนะมัสสามะ สุวัตถิโหตุ บทที่สิบเอ็ด อาตานิธิ ยาปริต สัพพะโลคะวิมุต วินิมุตโต สัพพะสันตาปะวัจจิโต สัพพะเวระมะติกันโต นิพพุโตจะ ตุวังภวะ สัพพีติโยวิวัช ชันตุ สัพพะโรโควินัสสตุมาเตภวัต ตวันตะราโย สุขี ทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง